ยินดีต้อนรับผู้เล่นจากทุกมิติ episode คืนนี้ของ Midnight Scene เราได้ติดตามดรริชาร์ดพีกริฟฟินไปในระหว่างที่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตเขา และสำหรับดรกริฟฟิน อะไรอะไรมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Midnight Scenes สอง นะครับหลังจากที่ภาคแรกเนี่ยเราได้เล่นเป็นแคลร์นะครับหญิงสาวอายุยี่สิบเก้า ที่ไปเจอกับเหตุการณ์น่าสยองขวัญมานะครับแต่พอไปแจ้งตำรวจเนี่ยตำรวจกลับไม่พบอะไรเลยนะครับและเรื่องราวก็จบลงครับ เมดิสันที่รักฉันกลัวว่าฉันจะมีเวลาไม่มากพอถ้าฉันรู้ว่าการจากลาครั้งนั้นที่สนามบินจะเป็นการจากลาครั้งสุดท้ายฉันจะบอกเธอทุกๆอย่างฉันหวังว่าโน้ตนี่จะไปถึงเธอสักวันหนึ่งซึ่งเธอคงไม่ได้สัมผัสความกลัวของฉัน ฉันไปแค่ไม่กี่วันนะเมดิสันอย่างมากแค่อาทิตย์เดียวฉันสัญญาฉันไม่เข้าใจเลยทำไมงานนี้มันกดดันขนาดนี้ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมเสียงเนี้ย <laughs> ฉันหมายความว่ามันทำให้คุณเนี่ยจะต้องข้ามประเทศไปเลยเหรอแถมยังติดต่อกันไม่ได้ด้วยจริงๆเราควรไปเยี่ยมพ่อที่ทะเลสาบวันหยุดนี้นะเธอก็รู้ว่าฉันไม่ไปหรอกถ้ามันไม่จำเป็นแก๊สมันรั่วในแลบเมื่อคืนมันทำให้ทุกคนเสี่ยงมากไหนคุณบอกว่าไม่เป็นไรไงฉันควรจะกังวลไหมเนี่ยไม่เป็นไรมันเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยน่ะทุกอย่างควบคุมได้พวกเขาต้องการให้ฉันไปทำเอกสารนิดหน่อยคุณก็รู้นี่ว่าพวกเอกสารนี่มันวุ่นวายแค่ไหนฉันจะโทรหาเธอให้เร็วที่สุดหลังจากที่ฉันถึงวอชิงตันแล้วโอเคไหม โอ้จุ๊บไปสักหนึ่งที แล้วเราก็ โอเคครับเราได้เล่นเป็นริชาร์ดนะครับ โอเค แอร์สาวแอร์โฮสเตสสวัสดีตอนเย็นค่ะท่านขอดูตั๋วหน่อยได้ไหมคะเอาไปเลยครับเออเย็ดเออฉันเอาไปไว้ไหนแล้วเนี่ยริชาร์ดนี่ โอ้โหกูลืมตั๋วตั้งแต่เที่ยวแรกอ๋อแน่ดูดูดูบกมันหล่นมาจากกระเป๋าตังค์คุณน่ะที่รักคุณดูไม่มีสมาธิเลยนะวันนี้มีอะไรรบกวนคุณหรือเปล่าทุกๆอย่างโอเคนะที่รักฉันจะต้องไปแล้วแหละไม่งั้นฉันจะสายรักเธอนะเอาไปให้แอร์คนนั้น นี่ครับ ขอให้โชคดีโอเคครับขึ้นไปเลย seat อ๋อเราต้องไปหาที่นั่งนะครับ นั่งไหนดีล่ะนี่แล้วกัน ไฟว์ เอ ฉันไม่มั่นใจเลยนี่มันที่นั่งฉันหรือเปล่าฉันน่าจะต้องเช็ค ticket ของฉันก่อน โอเค ห้า เอ นั่งเลย ขอโทษนะคะท่านให้ฉันช่วยยกกระเป๋าขึ้นไปข้างบนนะคะอ๋อไม่เป็นไรครับผมจะเก็บไว้กับตัวโอ้ขอโทษจริงๆนะคะมันเป็นกฎละค่ะมันจะต้องอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณโอเคไปก็ได้ หุย ผู้หญิงคนนั้นมีท่ายกมือเหมือนนี่เลยอะเหมือนผู้หญิงที่ชื่อว่าแคลร์ที่เราเล่นภาคภาคที่แล้วฉันพลาดจริงๆที่ขึ้นเครื่องนี้มาทำตัวเองแท้ๆเอาละครับ เหมือนกับว่า เครื่องบินจะมีปัญหาหรือเปล่า โอเค เอ่อ นักบินแจ้งมานะครับ สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ เรากำลังจะเข้าไปในส่วนของพายุ และอาจเกิดการสั่นนิดหน่อย โอเคครับ กรุณานั่งอยู่กับที่แล้วก็คาดเข็มขัดด้วย โอ้โห แต่แอร์โฮสเตสนี่แบบ เดินวุ่นเลยนะครับ อย่าบอกนะ ฟ้าผ่าปีกเครื่อง ไม่นะ อ๋อไม่มี แม่ครับ แม่ครับ สายฟ้าจะทำให้เครื่องบินระเบิดไหมครับ โอ้ยเด็กเว้น แม่อยากนอนนะลูกรัก <laughs> เอาแล้ว ฝ่าผ้า โอ้โห แล้วคนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับ อะไรกันเนี่ย ไม่นะ ไม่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 อย่ายุ่งกับฉัน นายทำอะไรกับคนพวกนี้ อะไรวะ มันคุยกับใครอะริชาร์ด นายจะไม่ได้เอลิเซียนถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ ได้ยินไหม ไม่มีวัน เธอรู้สินะ ว่าฉันกำลังซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ เฮ้ย เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อคืน ในแลบ intro นานมากเลยนะครับเกมนี้ ขอโทษที่สายนะที่รัก ฉันมีเรื่องที่ต้องเช็คเยอะมากก่อนที่จะกลับ แต่ฉันกำลังกลับนะ ไม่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 ฉันไม่คิดว่าฉันจะไปโคแมนปาร์ตี้วันนี้นะ ฉันไม่มีแม้แต่ของขวัญด้วยซ้ำ และคุณก็รู้นี่ว่าไม่มีใครนึกถึงฉันด้วยซ้ำ ไปนอนเถอะ เดี๋ยวฉันจะกลับไปหาเธอ เหมือนจะมีเสียงใครนะครับ Hello ใครน่ะ ไอ้นั่นมันเสียงอะไรวะน่ะ มาจาก control station เฮ้ย ได้เดินสักที เนื้อเรื่องยาวเป็นบ้า Control Station เหมือนจะอยู่ทางซ้ายนะครับ แต่เราเดินมาทางขวาทำไม Control Station อันนี้หรือเปล่า Switch เออ เปิดไฟซะหน่อย แล้วเราก็จะรู้ว่า Control Station อยู่นี่นะครับ เข้าไปเลย สวัสดีครับ เปิดไฟ เปิดไฟ อ่า คลิกไม่ได้นะครับ ประตู Control Room ห้อง Control เฮ้ย มีเสียงว่ะ อ๋อ นี่ไงผู้หญิงตกใจหมดเลย ลินดา คุณทำผมตกใจแทบแย่ ผมคิดว่าคุณจะอยู่ที่โคแมนปาร์ตี้ซะอีก โอ้ ริชาร์ด ขอบคุณมากที่คุณยังอยู่ที่นี่ พวกเราอาจมีปัญหา ฉันคิดว่าห้องทำความสะอาดมันเปิดไม่ได้ เดี๋ยวอะไรนะ เกิดอะไรขึ้น ฉันกำลังซ่อมแผงควบคุมอยู่ ตอนที่ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากหลังคา ฟังสิ เออ มีเสียงอะไรสักอย่างนึงนะครับ คุณได้ยินไหม น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งติดอยู่ในท่อ แต่นั่นมันเป็นไปไม่ได้ ทุกที่ของเราถูกปิดผนึกไว้ ใช่เหรอ บ้านะ คุณคิดว่ามันเป็นหนูหรือว่านกเหรอ ทุกๆอย่างจะต้องถูกปิดไว้ แน่นหนาพอที่จะไม่มีอะไรเข้ามาได้ เพื่อที่จะทำลายงานทั้งเดือนของเรา ฉันจะไปดูที่ห้องทำความสะอาดซะหน่อย และเช็คให้มั่นใจว่าเอลิเซียนยังอยู่ดี โอเค เป็นความคิดที่ดี เราจะต้องปลดล็อกห้องทำความสะอาดซะก่อน ด้วยแผงควบคุมนี้แหละ แต่โคแมนมันเป็นคนเดียวที่ทำได้ ไหนลองดูสิ ใส่โค้ดนะครับ เราจะต้องหาโค้ด ฉันรู้แหละว่าโคแมนจะเก็บไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง ฉันจะรอนี่นะ ระหว่างที่คุณไปหา เร็วๆหน่อยนะ โอเคครับ เอ่อ อ๋อ นี่ไงโต๊ะของโคแมน ฉันรู้ว่าทุกคนเนี่ย มีเวลาที่ดีอยู่ที่ปาร์ตี้ ตรงนี้น่าจะมีโค้ดของโคแมนอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ไหนดีกว่า หืม อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง R U L D U L D R อ๋อ up left down right ใช่ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่ เราต้องเช็คนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปหาวันที่จากที่อื่นนะครับ อ่านี่ไง สิบเก้า Friday October โอเคครับ ตอนนี้เดือน October นะครับ ก็คือเดือนสิบ เดือนสิบนะครับ ขวาล่างขึ้นซ้าย โอเค ขวาล่างขึ้นซ้าย โอเค unlock เรียบร้อยครับ ฉันรู้นะว่ามันเป็นเขตหวงห้าม แต่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือในการล่าหนู ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถใส่สูทพวกนี้ได้ โอเคครับ ฉันไม่คิดว่าพวกกฎพวกนั้นมัน เออ ฉันล้อเล่นน่ะ ฉันมันเป็นโรคกลัวการแหกกฎอยู่ด้วย โอเค <laughs> โรคกลัวการแหกกฎ ฉันจะดูคุณจาก Control Station แล้วกัน โอเคครับ งั้นเราก็ใส่ชุด แล้วก็เข้าไปด้านไหน กดปุ่ม โอเค เอาละ ถูกควบคุมไว้ที่ สิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ฉันเปิดระบบสื่อสารแล้วนะ ตะโกนถ้าคุณต้องการอะไร คุณช่วยเพิ่มความร้อนในนี้หน่อยได้ไหม มันหนาวมากเลย โอเคครับ ตอนนี้เขาเพิ่มอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว ดีขึ้นมาก ขอบคุณ ในท่อ มีอะไรไหม ฉันไม่ได้ยินเสียงนั้นแล้ว ยังไงก็ตามมันน่าจะไปแล้วนะ คุณแน่ใจเหรอ ฉันไม่เห็นอะไรน่าเป็นห่วงเลย แต่เพื่อความปลอดภัย ฉันจะเรียกทีมช่างมาเปลี่ยนตัวกรองพวกนี้ ลินดาฉันเสร็จแล้วแหละ คุณเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม ฉันคิดว่าคุณควรเช็คอิลิเซียสก่อนนะ ดูให้แน่ใจว่ามันยังอยู่ดี ฉันไม่คิดว่ามันจำเป็นนะ ทุกๆอย่างโอเค อีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ควรเปิดมันด้วย ถ้ามันไม่มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น คุณก็รู้ว่าสิ่งนี้มันน่ากลัวแค่ไหน เป็นฉันฉันก็ทำนะ แต่ว่าคุณน่ะมีลายนิ้วมือที่จะเข้าไปได้ พวกเราได้ยินเสียงนั่น เราไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมอ่าโอเค เราก็ต้องเช็คอันนี้จริงๆนะครับ ไม่มีอะไรแปลกไปนะ กดกลับมาครับ เอาไฟดับอะไรแล้วปิดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นลินดา ลินดาไม่ตอบครับเอาแล้ว ดูสิ ลินดาได้ยินฉันไหม ไม่ได้ยินด้วย อุ้ย ตายปะเนี่ย ลินดามาแมะใส่หน้าจอไม่ได้นะ โอ้ยปิดไฟด้วย โอ้ย ลินดา มึงเป็นตัวอะไรอ่ะ แกเป็นใคร ไม่ตอบ ลินดาอยู่ไหน แกทำอะไรกับเธอ แขวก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 นี่คือเสียงมันเหรอ แกต้องการอะไร แกมาเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม มันคืออะไร แกทำอะไรกับมัน มีเสียงสัญญาณเตือนครับ โอ้โหแล้วมัน โอ้โหแล้วมันปรับองศาให้ให้เย็นขึ้น อุณหภูมิกำลัง drop ลงมันต้องการให้ฉันแข็งตายชุดนี้มันช่วยให้ฉันอุ่นแค่ไม่กี่นาทีแต่มันอยู่ได้ไม่นานหรอกเธอต้องทำอะไรสักอย่าง ไขเลยครับ เอาไปเลย ฉันจะไม่ยอมแข็งตายที่นี่ แกเป็นคนทำสิ่งนี้ใช่ไหมนี่ไม่ใช่หนูอีกต่อไปแล้วแต่ทำไมนายถึงเข้ามาในนี้ได้ล่ะกลับมาครับ ไปต่อขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมโอเคไปได้ทางซ้ายต้องคลานไปเรื่อยๆ โอ้โห เวรละมันไปดักหน้าเราไม่ใช่เหรอเพื่อนอ๋อลงไปทางนี้ได้ บันได ฉันต้องถอดชุดนี่ฉันเคลื่อนไหวไม่ไหวแล้วแต่ฉันต้องหาที่วางเอลิเซียนก่อนฉันจะไม่จับมันด้วยมือเปล่าถอดชุดนะครับถอดชุด ยังไงอะเอากระดาษนี้จับได้ไหมไม่ได้เอาไขควงจับไหมไม่ได้ ทำยังไงอะอ๋อนี่ไงน่าจะเป็นสูตรเคสอะไรบางอย่าง เวใส่เข้าไปเลย ปิดเรียบร้อย ถอดออกซะ เอากระเป๋าไปเอากระเป๋าไปฉันไม่ควรจะอยู่ในนี้นานฉันจะต้องออกไปแล้ว เออครูรู้ออกยังไงล่ะ โอเคขึ้นรถไปเลยเพื่อน รถของลินดาโอ้มีรอยขูดด้วย แว่นของลินดา เป็นรถของตัวเองก็ได้เพื่อน รถของเราอ่ะใช่ไหม มีใครอยู่ในนั้นไหมครับฮัลโหล อุ้ยเหมือนจะมีนะสัญญาณวิทยุยังได้ยินวิทยุเดี๋ยวต้องเข้าไปในนั้นเพื่อขอความช่วยเหลือมันล็อกมันล็อกก็ต้องไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันไม่ล็อก ไปไหนดีล่ะลองเช็คดูซิว่ามีอะไรที่สามารถทำให้มันคลายล็อกได้ไหมมีล่ม ล่มเนี่ยนะ น่าจะมีแค่อย่างเดียวนะครับข้างหลังมีอะไรไหม ตู้นี้แหละ Open ถังดับเพลิง หมดแล้วไป สามอย่างนี้แหละที่ทำให้มันปลดล็อกอะ แต่ว่าจะเป็นด้านไหน จริงๆเราน่าจะยกไปด้วยนะ ล็อกเอานี้กระแทกได้ไหม อ๋อกระแทกวินโดว์ โอเค เอื้อมไม่ถึง ฉันเอื้อมไม่ถึง อ๋อเอานี้เกี่ยวมา สวย โอ้พระเจ้า มันบินด้วยตัวเอง ไอตัวบ้านนั้นจะต้องควบคุมนี่อยู่แน่ๆ วิทยุนะครับ พาราชูท โอเค เราได้ เอ่อ อะไรนะ ร่มชูชีพ โอเค แล้วเราก็ใช้เรดิโอนะครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ในนั้นไหม ผมต้องการความช่วยเหลือ ฮัลโหล บ้านนะมันพัง ในนี้ไม่มีอะไรให้คลิกแล้วนะครับ หมดแล้ว งั้นก็กลับเลยแล้วกัน กระโดดออกเลยไหม โอเค ฉันได้ร่มชูชีพแล้ว มาออกจากที่นี่กันเถอะ เดอะอิลิเซียน ฉันไม่สามารถไปได้โดยที่ไม่มีมัน หยิบไปแล้วครับ โดดล่มแล้ว ไปชึบชึบอุ้ย ประตูมันเปิดออกก่อนนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เอา เอลิเซียนหายไปแล้ว ออกไปดูข้างนอก โอ้โห เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ยังอยู่กับเรานะครับ เออ <laughs> งงเลยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย นั่นแน่โยนทิ้งแม่งเลย นี่ไงของที่นายต้องการ มาเอาไปสิ มาสิวะทำในสิ่งที่นายต้องทำ ฉันไม่แคร์ ฉันทำมันไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครมา ฉันเดาว่ามันจะจบแบบนี้เหรอ เฮ้ย เมดิสันที่รัก ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงในไม่กี่คำ ฉันกลัวว่าเวลาฉันจะเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ฉันคิดว่าฉันปลอดภัยนะตอนนี้ อุ้ยมีคนเดินไปแล้ว ลินดา ไม่นะ หน้าคุณ ริชาร์ดสวัสดี ฉันมันโง่จริงๆมันเป็นคุณตั้งแต่แรก ได้โปรดฉันขอร้อง บอกฉันหน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไร ฉันอยากรู้
เป็นผลงานทางวิศวกรรมที่เยี่ยมยอดมากเลยใช่ไหมล่ะ มันเป็นหูและตาให้เราบนโลกใบนี้มาเกือบหนึ่งร้อยปีแล้ว จนพวกนายเอามันไปเก็บไว้ที่ห้องโง่ๆนั่นระงับการสื่อสารของพวกเรา และตอนนี้มันทำงานอีกครั้งหนึ่ง นายจะเจอกับเพื่อนบ้านเร็วๆนี้แหละ
ไม่นะ
โอ้ ได้ไงพวกเขามาแล้ว
ไม่ได้โปรดลินดา
ยินดีด้วยนะริชาร์ดชีวิตใหม่ของนายกำลังจะเริ่มขึ้น
เอเลี่ยนเหรอ ขอโทษอะไร เอ้า นี่ไง เมดิสัน เรากลับมาหาเมียแล้ว คุณโอเคไหม นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะที่ฉันถามคุณ ว่าคุณต้องการจุดๆๆน้ำผึ้งบนซีเรียลหรือเปล่า มีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันโอเคไม่ต้องจุดๆๆคืออะไรวะ ในความเป็นจริงแล้ว ฉันรู้สึกดีมากเลยเช้านี้ ค่อนข้างที่จะมีพลังมากเลย และกล้าที่จะพูดว่าฉัน happy เรื่องราวยังไม่จบนะครับ ไปไหนต่อ คุยกับใครได้บ้าง คลิกอะไรได้บ้าง ไม่ได้เลย คุยกับเมดิสันได้อย่างเดียว คลิกเมดิสันไม่ได้ด้วย คลิกอะไรได้ กูคลิกอะไรได้ บอกกูที คลิกอะไรไม่ได้เลย อ๋อ ไปที่แสงไฟ ฉันคิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี งงนะครับ เป็นเกมที่งงและนานมากที่ผมเล่นไปเนี่ยชั่วโมงหนึ่งนะครับโอ้โหนานจัด <laughs> จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเกมเกมอะไรว่าลืมเลยโหเล่นนานเกิน Midnight Scene นะครับภาคสองก็เป็นตอน Goodbye Note นะครับเหมือนกับว่ามันจะมีพีระมิดอยู่อันหนึ่งนะครับเป็นพีระมิดเล็กเนี่ยถูกหยิบไปโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอ่อสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยเอามาวางไว้บนโลกนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้มนุษย์นะครับแต่ว่าการที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเอาไปเก็บในห้องนั้นเนี่ยทำให้ระบบการสื่อสารมันขัดข้องนะครับมันเลยต้องการวางแผนที่จะเอาพีระมิดตัวเล็กอันนั้นออกมาให้ได้นะครับแต่ว่าทำไม เราถึงได้กลับบ้านนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปนะครับก็รอลุ้นว่าจะมี Midnight Scene ภาคสามหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับคุณนี่คือแฟนของ Midnight Scene แล้วก็ช่องBosChooตัวยงเลยนะ ถ้าชื่นชอบยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Midnight Scene สองนะครับและผมบอสชูจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ